สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ๊ะจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดกับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยค่ะ และ map วันนี้ที่พี่จะมาเล่นนะคะ ก็มีชื่อว่า This World Max School Obby นั่นเองนะคะทุกคน นั่นก็คือเราจะต้องมาหลบหนีจากโรงเรียนครูอาจารย์ครูใหญ่ที่จอมโหดชั่วร้ายอีกแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาเกมกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมันเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ใครกดเข้ามาดูช่องของพี่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ กดติดตามเข้ามาดูกันเยอะๆนะ และพิมพ์คำพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆ และจะเห็นคลิปสนุกจากช่องของพี่ทุกวันนะคะ ใครจะบอก เอฟ ซี ก็ได้หัวใจอันนี้ไม่เอานะ มันมีให้สามด่าน พี่ขอ เอ่อ ขอเลือกอันนี้แล้วกัน แบบถาวรเลย เอาล่ะ ตอนนี้เรามาติดอยู่ในห้องเรียนแล้ว แต่คุณครูกำลังหลับอยู่ คืออะไร เออ อะไรกันเนี่ย เออ ตอนนี้ งั้นตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนแล้วใช่ไหมเจ้าควาย เรามาตั้งใจเรียนกันเถอะนะ แต่ถ้าว่าทำไมคุณครูไม่สอนน่ะ อะไรสมุดสมุดเต็มไปหมดถามคุณครูก่อนนะ คุณครูทำไมไม่สอนหนู ตั้งใจเรียนเอาเองเถอะ ครูไม่มีเวลามาสอนแกอะไรขนาดนั้น ครูแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน ครูง่วงจะตายอยู่แล้วเนี่ย จะไปไหนก็ไปเลยไป ไม่สอนหรอก โอ้โห โอ้โห โหดมากเลย ไปก็ได้ ไม่ง้อก็ได้ ไม่ง้อครูก็ได้อะ งั้นเราก็ต้องออกไปจากโรงเรียนที่นี่นะคะ โอ้โห แกเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมอะเจ้าควาย ฉันก็เห็นอย่างที่แกเห็นนั่นแหละ ฉันก็เห็นอย่างที่แกเห็นนั่นแหละเจน ทำไมโรงเรียนแห่งนี้ถึงได้มีกับดักเอาไว้อะ หรือว่าจะเป็นฝีมืออาจารย์ครูใหญ่ เหมือนเขาวางกับดักแบบนี้เอาไว้ เขาอยากให้เราติดอยู่ที่นี่ตลอดกาลเหรอ โอ้ my god ไม่จริง งั้นเรารีบหาทางหลบหนีออกจากโรงเรียนแห่งนี้กันเถอะ อยู่ไม่ได้แล้วเรา โอ้โห ฝนตกอีกแล้ว โอ้โห ทำไมโรงเรียนน้ำถึงได้นองขนาดนี้อะ ฝนตกหนักน้ำท่วมงั้นเหรอ ทำไมรู้สึกได้ยินเสียงฝนด้วย ว้าย เผลอไปเหยียบโดน เผลอไปเหยียบโดนนะคะ เราต้องไปทางนี้ เร็ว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  ขึ้นข้างบนเลย โอ้โห เข้ามาตรงไหนอีกละเนี่ย เข้าไปคุยกับครูใหญ่ก่อนใช่ไหม คุณคือใคร <gasps> ครูอาจารย์ใหญ่ ใช่ ฉันเอง ในที่สุดแกก็เข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้ แกจะไม่มีทางได้หลบหนีออกจากโรงเรียนนี้เด็ดขาด ฉันจะไม่มีทางให้แกได้กลับไปเจอหน้าพ่อแม่แกอีก แกต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล ฮ่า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 โหยนี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย เรารีบหาทางหลบหนีออกจากโรงเรียนแห่งนี้ด่วน แล้วมันคืออะไรน่ะ สารเคมีเหรอ ไม่ใช่สารเคมี ดูเหมือนนี่จะเป็นห้องวิทยาศาสตร์นะทุกคน เขาบอกว่าให้ใช้น้ำวิทยาศาสตร์ก็คือมีน้ำสีแดงสีเหลืองสีชมพู มีน้ำสีแดงสีเหลืองสีเขียวมารวมกันเป็นสีชมพูอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้เราต้องหาวัตถุดิบอะไรสักอย่าง อ๋อ เพื่อให้ทางตรงนี้นะคะมันแตก แล้วเราก็จะโดดลงไปข้างล่างลูกศรชี้มาแล้วนะ เอาทิชชู่มาทำอะไรอ่ะ อ๋อ ห้องวิทยาศาสตร์นะคะ ลงไปก่อนแล้วก็เอา เอาน้ำสีแดงมา แล้วก็เหลือ สมุดนี่เอง แล้วเอาอะไรอีกไหม น้ำสีเหลืองเหรอ เอาน้ำสีเหลืองก่อนแล้วกัน อันสุดท้ายนะคะ ให้เอาน้ำสีเขียวไปนะ กรีน เรียบร้อย พอใส่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ โอ้โห ตกใจหมดเลย โอ้โห ไมโครเวฟระเบิด คราวนี้แตกลงมาข้างล่างได้แล้วทุกคน ฉันกำลังอาบน้ำสบายสะดวกเลย โอ้โห เขากำลังอาบน้ำอย่างสะดวก ไหนดูนี้ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยไปดีกว่า ต้องหาอะไรสักอย่างที่มีจากห้องนี้ ในตู้มันต้องมีอะไรสักอย่างสิ นี่ไงมีกุญแจ แล้วตู้อื่นมีอะไรอีกไหม เราต้องเปิดให้ดูครบทุกตู้ ต้องเปิดครบทุกตู้นะคะแชท ไม่มีอะไรแล้ว แค่หากุญแจเท่านั้นแหละ ไป ปลดล็อกประตูแล้วก็ออกจากที่โรงเรียนแห่งนี้กันเถอะ โอ้โห พอข้ามมาก็จะเจอกับไอ้เจ้าตัวเลเซอร์นี่เลยนะคะ ว้าย โอ้โห ดูเหมือนว่าเราต้องทำให้ห้องนี้ไฟสีเขียวทั้งหมด และอะไรมันจะเปิดประตูกรงตรงไหนมันจะเปิดใช่ไหม ฉันต้องทำแบบนี้ เปิดเปิดเปิดปุ๊บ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 ให้ไฟสีเขียวทั้งหมดนะคะ มันถึงจะเปิดมิติ เรียบร้อย แล้วก็ไปห้องนั้นกัน โอ้ยดูเหมือนที่นี่น่าจะเป็นห้องออกกำลังกายนะ แต่ทำไมมัน มันเกยไปด้วยน้ำสีม่วงอย่างนี้อ่ะ ห้องนี้มันกลายเป็นน้ำท่วมสีม่วงจนสาดไปหมดแล้ว ถ้าเราตกลงไปแล้วติดเชื้อตายแน่เลย เราก็ต้องข้ามเกาะตรงนี้แล้วหนีไปจากที่โรงเรียนแห่งนี้ให้ได้ จริงไหมเจ้าควาย จริงแจน โอ้โห ไอ้อันนี้กระโดดเด้งดึก มีเสียงอุ้ยอุ้ยด้วย <laughs> เราต้องขึ้นไปข้างบน โอ้โห เราต้องหลีกเลี่ยงเลเซอร์นะคะ เราต้องข้ามผ่านไปให้ได้ เจอกับอะไรอีกแล้วเนี่ย ขึ้นลิฟต์ใช่ไหม ขึ้นลิฟต์แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหม ตอนนี้ขึ้นลิฟต์แล้วเราจะขึ้นไปเจออะไรกันนะเจ้าควาย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแจน อุ้ย เกิดอะไรขึ้น แย่แล้ว ดูเหมือนลิฟต์กำลังจะพัง โอ้ซวยแล้วดิเราต้องหนี เฮ้ย ไม่มีทางให้เราหนี เฮ้ย อะไรกันน่ะ แล้วมันออกไปไม่ได้ด้วย แสดงว่าลิฟต์มันเสีย เราจะไปยังไงนั่นไง สัญญาณเตือนการขโมยวสวสมีเด็กนักเรียนหลบหนีออกจากที่นี่เลยตามจับด่วนเลยโอ้แย่แล้วเราต้องหาทางรีบหลบหลีกหนีแล้วคุณครูใหญ่รู้แล้วว่าเรากำลังหนีออกจากโรงเรียนเราต้องไปให้ได้เราต้องไปให้ถึงที่ให้ได้ ต้องหนีไปให้ได้ทุกคนตึงจัดเออ เวลาพี่เล่นเกมอะพี่จะบอกเลยว่าพี่ตึงจัดจริง ปีน ตอนนี้ปีนขึ้นมาข้างบนแล้วอ่า ขึ้นไปข้างบนเร็ว โอเค ตอนนี้ออกมาได้แล้วนะคะจะเจออะไรอีก โอ้โห เลเซอร์ นี่มันโรงเรียนนรกชัดๆเลยจริงไหมเจ้าควาย จริงสิเจน อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเราเราต้องรีบกลับบ้านไปหาพ่อแม่แล้วเราแจ้งตำรวจ โอ้โหทำไมโรงเรียนห้องนี้มันมืดจังอะ ต้องการอะไร ไปกันเถอะ โอ้โห นักเรียนทุกคนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้โรงเรียนห้องมืด อ๋อ กุญแจ มีกุญแจ นี่ไงเก็บกุญแจ นี่ไง แล้วก็เอาไปเปิดประตูฝั่งนู้นได้นะ ฝั่งนี้หรือฝั่งนั้นเดี๋ยวดูก่อนนะ ฝั่งนี้เปิดไม่ได้ดูเหมือนต้องไปเปิดฝั่งนู้น นี่ไง ออกมาได้แล้ว โอ้โห แล้วเราก็จะต้องไปกดปุ่มทั้งหกฝั่งเลยใช่ไหมเนี่ย เริ่มจากไอ้สมุดที่เปียกไปด้วยน้ำนี่ก่อนเลย นี่มันโรงอาหารชัดๆเลย แต่โรงอาหารเริ่มจะมีน้ำท่วมแล้วนะ รีบเราต้องรีบหาทางหลบหนีออกจากโรงเรียนแห่งนี้โดยด่วนเลย โอ้โห แล้วก็มาเจอกับพิซซ่าด้วย ต่อ ฮึบ ฮึบ อีกอันนึงนะคะ กดปุ่ม ต้องกดปุ่มสีเขียวให้ครบหก หกอันนะคะ ต่อไปเราจะข้ามสีตรงนี้ไป น่าจะเป็นสีเขียวเลยนะเนี่ย ฮึบ ปึ๊บ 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 เหลือสุดท้ายแล้ว อันนี้กระทะร้อน อุ๊ย โดด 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 วิเจอถังดับเพลิงเปียกไปด้วยน้ำ รีบหนีดีกว่าก่อนที่โรงเรียนนี้มันจะโหดขนาดนี้ ไปไปไป ไม่อยู่แล้วเรา เราจะควรเนาะ เราไม่อยู่แล้วเนาะ โอเค ยังไงก็อยู่ไม่ได้อะต้องหนี โอ้ ปีนตรงนี้นะคะ ปีนตรง ตรงแก๊สตรงนี้ไปเลย ตรงที่แก๊สปล่อยควัน เรียบร้อย ขึ้นมาแล้ว โอ้โห ขึ้นมาก็จะเจอกับห้องอะไรสักอย่างที่เป็นเก้าอี้ เป็นโต๊ะ โอ้โห มีน้ำสารเคมีล้นในห้องด้วย โอ้โห มันใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะ ถ้าเราแตะต้องโดนเนี่ย เราติดเชื้อขึ้นมาเราก็จะกลายเป็นซอมบี้นะ ไม่อะ ฉันไม่อยากกลายเป็นซอมบี้นะเจ้าควาย ฉันก็ไม่อยากเป็นซอมบี้เหมือนกันนะแจน โอ้โห มีเตียงด้วย คนอะไรมีเตียงด้วย มีกระป๋องสารเคมีหกเหรียญเต็ม แค่ได้กลิ่นน้ำเน่าฉันก็อยากจะอ้วกแล้ว รีบหาทางหลบหนีออกจากที่นี่ดีกว่านะ แกสามารถเข้ามาในรูปนี้ได้ ฮ่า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  รูปภาพที่ไหนวันนี้พูดได้ด้วย แน่ใจนะว่ามันจะเข้าไปได้อะ โอ้หลอกลวงเข้าไปไม่ได้เนี่ยนา ตึงจัดระวังนะคะในการเดิน อุ๊ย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  ที่สุด เตียงนอนถังดับเพลิงโต๊ะเป๊ะเต็มไปหมดเลย เหมือนห้องเก็บของเลยอะ โรงเรียนนรกชัดๆ แล้วเจ้าควาย พี่แจน ข้ามบล็อกไม้ตรงนี้กันไปเถอะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห ตอนนี้ตกลงมาแล้วเราจะเจอกับอะไรอีก นี่ต้องวางเป็นบันไดแล้วก็ไปเปิดสวิตช์นะคะ เปิดสวิตช์ กด อ่ากดแล้วเราก็ปีนขึ้นไปเลยเห็นไหมตรงนี้เปิดแล้วเข้าไปในท่ออุ๊ย มันมีอะไรด้วยอ่ะน่าจะเป็นแผนที่นะคะ ไม่สนใจเราต้องเข้าไปในท่อก่อนโอ้ บันไดอันนี้ทำไมมันกระเด้งให้ตัวฉันออกมา จะไปตามลูกศรเนี่ยคือไปตามรอยเท้าดีกว่านะรอยเท้าคุณครูเข้ามาในท่อแห่งนี้เหรอเนี่ย เมื่อไหร่ฉันจะออกจากที่นี่ได้ ถึงออกมาแล้วเจอเลเซอร์อุ้ยตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำนะเราต้องหาอะไรสักอย่าง ถังขยะเหรอ คืออะไรอันนี้ไม่ใช่อ่ะ ผิด อ๋อถูกอ๋อ เป็นขวานเอาไว้ให้เคาะห้องน้ำตรงนี้เอาแล้วก็เข้าไปตรงนี้นี่เอง ลงชักโครกจริงๆเหรอเนี่ย เรียบร้อย ดูเหมือนตอนนี้เราตกลงมาใต้ชักโครกแล้วนะคะ ดูเหมือนเขาจะมีให้กดสี่ปุ่มเลยเราต้องหลีกเลี่ยงผ่านเลเซอร์ตรงนี้ไปให้ได้แล้วเอาชีวิตรอดออกจากโรงเรียนครูอาจารย์จอมโหดร้ายใหญ่คนนี้ให้ได้เลย กดปุ่ม เรียบร้อยแกนที่สองเลย เลเซอร์โหดมากเลยอ่ะเขาอยากให้เราติดอยู่ที่นี่ตลอดกาลใช่ไหมครูอาจารย์ครูใหญ่อ่ะนั่นน่ะสิแจนฉันไม่อยากติดอยู่ที่นี่หรอกฉันก็เหมือนกัน ฝนตกนี่คือเหมือนจริงมากเลยนะแชทแต่เป็นฝนตกในเกมนะไม่ได้ตกจริงๆนะคะ <coughs> ก็เหลืออีกสองปุ่มสินะ เหลืออีกปุ่มเดียวแล้วแหละ เออนั่นไงเหลืออีกสองปุ่มเอาฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปฝั่งนี้ฝั่งสุดท้าย โอ้โหเลเซอร์อย่างกับพัดลม เราเหลือฝั่งนั้นฝั่งสุดท้ายแล้วค่ะแชทฝั่งนั้นฝั่งสุดท้ายแล้วจริงไหมเจ้าควายจริงแจน เราจะได้หลบหนีออกจากที่นี่แล้วอะจู้ไม่ใช่เวลามาเล่นแล้วต้องรีบไป เฮ้ยเรียบร้อย ไปไปไปโอ้โหเกือบโดนแล้ว พร้อมนะเจ้าควายพร้อมแล้วแจนเราต้องโดดลงไปในนี้จริงๆเหรอใช่งั้นพร้อมก็นับ สามสองหนึ่งปิ้วเรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหตกลงมาชั้นใต้ดินอีกแล้วยังเจอกลิ่นน้ำเน่าสารเคมีนี่อีก ถ้าฉัน แตะต้องหรือตกลงไปโดนมันแม้แต่นิดเดียวนะฉันจะติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้แน่เลยไม่นะฉันไม่อยากกลายเป็นซอมบี้ฉันต้องเอาตัวรอดหาทางหลบหนีจากที่นี่ให้ได้ แค่ได้กลิ่นน้ำเหม็นเน่าฉันก็อยากจะอ้วกแล้วเย้ มันเหม็นมากเลยจริงไหมเจ้าควายจริงแจน อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะคะเราก็ต้องกระโดดข้ามไม้ตรงนี้ไป ปีนขึ้นไปข้างบนตรงนี้เลย เรียบร้อย โอ้โหแล้วตรงนี้มันทำยังไงอะ อ๋อ รู้แล้ว ฮึบ ฮึบ ฮึบอ๋อต้องให้ปล่อยให้เป็นสีเขียวประตูถึงจะเปิดได้ แล้วตรงนี้ดูเหมือนมันจะเปื้อนไปด้วยสีน้ำยังมีกระป๋องสารเคมีตรงนี้อีกแต่ไม่มีน้ำสารเคมีออกมาดีแล้ว น่าจะเป็นห้องให้เด็กทำศิลปะอะไรนะคะโต๊ะนั่งตรงเนี้ยโอ้โหมีห้องสมุดสมุดด้วย ไปกันเถอะอย่ามัวมาแต่มาเล่นชี้อะไรเลย มาแล้วมันถึงคราวที่ฉันต้องต่อสู้แกแล้วใช่ไหม ไอ้ครูใหญ่ แกคิดเหรอว่าแกจะมีทางหลบหนีออกไปจากที่นี่ได้ฉันจะไม่มีทางให้แกหลบหนีออกไปจากที่นี่เด็ดขาดแกจะไม่มีวันได้ออกไปจากที่นี่และจะไม่ได้เห็นหน้าพ่อแม่แกอีกฉันจะให้แกติดอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ตลอดกาลอ่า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 แกตายนี่โอ้โห ได้เวลาของจริงแล้ว โอ้โหโรงเรียนสั่นไปหมดเลย ยอมแพ้ซะเถอะนักเรียนกระจอกแกไม่รอดแน่ ไม่ครูใหญ่คุณต้องยอมแพ้เถอะขอร้องอย่าทำแบบนี้ ตำรวจจับฉันได้นะ เรียบร้อยเอื้อ แตกไปหนึ่ง ฮะไม่สิฉันจะยอมแพ้ไม่ได้ มากันอีกสักรอบหนึ่ง ยอมแพ้ไปเถอะครูใหญ่เมื่อไหร่ยอมแพ้ก็เถอะ ทำไมครูเป็นครูนะครูก็ชนะก่อนดีไม่ได้เลยเหรอ ไปนะ เอื้อ ฉันขอยอมแพ้สละชัยชนะแล้วครูยอมแพ้เอื้อ ไม่อาจสู้ต่อไปได้อีกเอื้อ ยังมีอีกเหรอโอ้โห ไม่แน่เรียบร้อยเอื้อ ครูยอมแพ้แล้ว โอ้โหยอมตั้งแต่ทีแรกก็จบที่เรื่องนั้นไม่เสียเวลามาสู้กับครูแบบนี้ เฮ้ยเรารอดแล้วเจ้าควาย เราจะได้รีบออกไปแล้วก็แจ้งตำรวจจับคุณครูใหญ่แล้วรีบกลับไปหาพ่อกับแม่เรากันดีกว่านะโอเคไปไปไปไม่อยู่ที่นี่แล้วเราไม่เอาอีกแล้วไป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  ไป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 กันเถอะ ดูเหมือนว่าจะจบน่าจะจบแล้วนะคะ โอ้โหนี่คือกระป๋องทางสารเคมีห้องสมุด อืมน่าจะจบแล้วนะคะทุกคน สามสองหนึ่ง กูดคุณทำได้คุณทำสำเร็จยูฮู เย่จบแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการผจญภัยหลบหนีออกจากโรงเรียนครูบาอาจารย์ที่จอมโหดชั่วร้ายที่สุดในโรงเรียนแห่งนี้นะคะโรงเรียนนรกมากแต่ด่านสนุกมากเลยนะก็จบไปได้ด้วยดีทำสำเร็จแล้ววู้ฮู้เย่ โอเคค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้พี่ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วถ้าใครชอบให้พี่ทำคลิปสนุกอย่างเช่นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกมแบบอื่นไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามสามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้อีกเลยนะคะทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของจ๊ะจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดให้พี่จ๋าด้วยนะคะ โอเคนะรักแชทและน้องๆทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคลิปนี้พี่ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บ ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย